คุณหมอ คุณหมออยากหอมแก้มคุณหมอจังเลยค่ะ คุณหมอ
อือฮึ แอดมินน้อยได้ของเล่นใหม่เอฟ
คุณหมออุ้มอุ้มด้วยอุ้ม
ซีส่งมา
อุ้มด้วยค่ะ อุ้มเออุ้มเอเออคุณหมออุ้มค่ะ
ทำยังไงวันนั้นอุ้มอุ้ม
โอ้หมออุ้มไอติมก็ละลายนะคะ คุณหมอก็ละลายเข้าข้อศอกแล้วค่ะป้าแอน
<chuckles> เยิ้มแล้ว เยิ้มแล้ว
ค่ะข้อศอกแล้วค่ะ
เยิ้มแล้ว เยิ้ม
เยิ้มแล้ว
ไป
เบ๊ะเบ๊ะ
ค่ะ
เบ๊ะ เบ๊ะ ล้างมือหน่อย
สีขาวเช็ดมือเลยโอ
ล้างตรงนี้เนาะเพ้ราะถ้าล้าง
ย
เอาอุ้มยังไงอุ้มน้องอุ้มให้ป้าแตนดูสิ
ตรงนั้นมัน
ทำน้องน้องน้อยน้องน้อย
ทำยังไงเออเออเออวันนั้นนะคะ
แล้วน้องอุ้เวอุ้เวทำไงโอ้ยทำไมวางแรงยังไงหัวน้องมงเลยน่ะ
อ่ะเออ
โอ้อย่าเพิ่งแกะลูกอย่าเพิ่งแกะ
<laughs>
อย่าเพิ่งแกะ
หิวแล้วหิวแล้วหิวหิว
เขาไม่แกะแบบนั้น
หิว หิว
เขาหูจักวิธีแกะได้
โอ้
พอดีได้ได้ตุ๊กตาสำหรับ
อ
สำหรับเป็นเป็นคืนไข้ให้น้องให้นางทดลองคุณหมอนะคะทุกคน
ม
อ่า
นี่ผมมีสองไซส์ด้วย
อืม
ใคร
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี คนไหนนะส่งมาให้นะ
อ่ะ
นี่
ให้น้องกินปีโป้ด้วยเหรอ
ส่งทางไปรษณีย์มาให้
ส่งมาทางนี้
อื
อืม
ม
บอกให้นะ
โอ้ แกะเป็นด้วย
อ๋อหลับแล้ว
แกะเป็นด้วย
แล้วอันนี้ของใครอ่ะของลุง
อืม ป้าแตนนะคะ ซื้อเห็ดมานะคะ
สามสัปดาห์
ก็ทำการ อันนี้จะอะไรคะ แกงเหรอใช่ไหมคะ
ปิ้งป่นค่ะอันนี้
โอ้ ป่น
ใช่เราจะย่าง
โอ้ ป่น
ทำใหม่ๆนะตอนค่อยมาน่ะ ประมาณชั่วโมง
อืม ป่น ป่น
ใช่ ปิ้งนี่จะหอมทะลุสามบ้านเลยนะ
ฮะ
หอมกินได้นาน
จริงหอมถึงบ้านแอนเลยนะ
โอ้โห จริงบ่
ถ้าถ้าปิ้งที่บ้านยะป้าน่ะถึงบ้านเจ้าเลย เจ้าจะรู้ว่าใครปิ้งเห็ดอันเนี้ย
อ๋อค่ะ
อืม
ไม่เอาละไม่เอาด้วยเหนียว
เราไม่เคยกินแบบปิ้งเลยไม่รู้
มันหอม
คลิปต่อดีกว่า
อืม
ไปอยู่หน่อยนึง
ล้างอันนี้ก่อน จะได้ปิ้งก่อน เดี๋ยวค่อยล้าง
อืม ดอกใหญ่นะเนี่ยเนาะ
ใช่
โอ้ย เอฟ ซี ป๊าด ปะโมบักโมบักแตงเด้อพี่น้องเด้อ อืม
เหรอ
อือหือ
โอ้ตัดอย่างนั้นบอก
นะนี่บักใหญ่
อืม
ลูกบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
นี่นะคะ
สมใจไปแล้วมันอยากไปซื้อตั้งแต่วานนี้
รู้วิธีกินเหรอฮะ
อุ๊ย อันนี้สวยมากเลยแม่พี่ นี
งามใช่
่ อุ๊
โห
ย
ขยะลูกทิ้งขยะ
ถ้ามันดอกแบบเขาเต็มตัวหนักกว่านี้อีกนะ
บาด
ดอกที่มันสมบูรณ์อ่ะ
บาดลูกใหญ่เลย
ค่อยงานมาไม่ค่อยไปเก็บเห็ดนั่นแหละ
ปา
ฮะ
ค่อยงานมาไม่ค่อยไปเก็บ
ปาดดู
โอ้เจ้าไปเก็บเห็ดใช่ไหมป้า
ปาด เหมือนร่มเลยนะ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง เหมือนร่มเลย
อืม ใช่ดอกมันจะบานใหญ่มาก
อืม นี่นะ
ก็ดูว่าคือเยลลี่มาเหมือนกัน
อืม
โอ้โหเอาตรงไว้ตรงไว้ตรงไว้
แต่นี้ไม่สวยเลย อันนี้สวยอยู่มันมีดอกหนมอยู่
อุ๊ย นี่คืออะไร
ก็เห็ดไข่เนี่ยมันคือหนอนเจาะแล้วมัน
อ๋อ
มันแก่เกินไปแล้วนี่
อืม
ถูกอันนี้ดอกน้อย อันนี้เยอะนะ อันนี้ถุงหนึ่ง
นั่นอันนั้นสวย นั้นสวย
อันนี้ถุงหนึ่ง อันนี้ถุงหนึ่ง
เออ สองถุงเนาะ
ใช่ แต่ถุงนี้งามมากพวกหนุ่ม
อืม เห็ดใคร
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 เห็ดป้าแตน
เห็ดป้าแตน <chuckles>
อะไรนะ
ใครเห็ดป้าแตน
เห็ดใคร
แอนถามว่าเห็ดใครเห็ดป้าแตน
เห็ดป้าแตน
พ่อตาเขาจะหลับแล้ว
<chuckles> เห็ดป้าแตนโงก
ใช่นี่
ป๊าดเห็ดละโงกมาแล้วพี่น้อง
นี่คือเห็ดละโงก
แปดนาที
โอ้เห็ดละโงก
นี่นะ แล้วเขาก็จะมาตอก
เป๊ะมันแปดเป๊ะเกินไป
ป๊าดสวยมากเลยค่ะเห็ดละโงกนะคะ ว้าดนี่งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ภาษาอะไรวะเนี่ย
ป้านี่กิโลเท่าไหร่ป้า
จะถาม
อืม
ก็น่าเท่าไหร่นะสามร้อยหรือกี่
อัน
ก็จะ
ร้อยซื้อมา
นี่น่ะ
อืม
โอ้ค่ะ
การล้างนะคะทุกคนเห็ดละโงก
โอ้นี่เรากำลังเพาะ
อันนี้คือเขาคัดเฉพาะเห็ดละโงกเหลือง
เราเพาะหลังบ้านสีนี้
อ่าอันนี้เห็ดละโงก
เขาก็จะขายอีกราคาหนึ่ง
เลย นี่นะ
อืม
เห็ดละโงกขาว
มันกองละแปดสิบบาท กองหนึ่งก็ประมาณไม่กี่ดอก
อ๋อ
โอ้
แต่ว่าค่อยบอกว่าค่อยยังไม่ได้กินเยอะเลยวันนั้นค่อยกินสองอันนั้นก็เลยซื้อมากิน อืม
วันนี้ป้าได้กินสมใจอยากแล้วครับพี่น้อง
อันนี้ก็เห็ดไข่ก็จะปิ้ง ปิ้งป่น
อืม ป้าดงามงาม
เดี๋ยวล้างก่อน
ถ้าบางดอกถ้าอยากถ้าอยากทอดมันป่นก็ได้นะดอกอ่อนมันก็แกงใส่เห็ดละโงก
อืม ละโงก
จ้ะโอเค
ก็ได้เนาะ
อืม
บางผลจะทอดดอก
มันจะได้ไม่ต้องปิ้งเยอะ
ป้าอยากกิน
บานมันเนาะเอาเดี๋ยวเขาไปเอาถาดมาใส่กัน
อืม อืมค่ะทุกคน
อืม
เดี๋ยวจะค่อยมาดูบรรยากาศการกินเห็ดของเรานะคะ
อ่าถ้าถ้า อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะคะ
สวยมากเลยนะคะ
พิมพ์ แอททีพี
เห็ดละโงก
Skin Official ค่ะทุกคนอ่ะ ก็ สำหรับดูบรรยากาศการกินเห็ดของเรา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ละโงกเลยเนาะ
อืมยังปิ้งกับข้าวปิ้งดีกว่า
นะผู้เชี่ยวชาญ
จ้ะงั้นถ้า
นะคะ
อ่าผู้เชี่ยวชาญนะในการล้างเห็ด
ปิ้งพอดีดอกบานมันนี่ละ
ถ้าล้างไม่เป็นก็จะหักหมดนะพี่น้อง
ใช่สูตรล้างเห็ดก็คือเอา น้ำมาแล้วก็เอาเกลือนะคะลงไปในน้ำให้
อืม
ดินมันหลุดออกง่ายค่ะบอกนี้
อืม ถ้าถ้าเราล้างไม่สะอาดมันจะเกรึบๆๆใช่ไหม
มันใช่มันจะพฤหัสเลย
<chuckles>
กินวันนี้กินวันอาทิตย์ใช่ไหมก็พฤหัสทั้งทั้ง ทั้งวันที่กินแหละ
เออ เห็ดละโงกนี่ก็ดินไอ้นั้นเกือบๆเยอะนะต้องล้างเนาะ
จ้ะเหมือนกันต้องล้างดีๆเราต้องล้างสองน้ำเลยนะนี่
อืม
เราถึงจะพอได้ เราไม่เตรียมน้ำมาสองอันเลยเนาะมันจะได้แบบลงทีเดียวเลยเนาะโอเค มันจะได้ไม่ต้อง
อืม
ฮะ
เห็ดเห็ดไข่
ทุกคนถามต้องว่าเห็ดใคร
เห็ด
เห็ดใคร
เห็ดป้าแตน
เห็ดใคร เห็ดป้า
ไอ้คลิปนั้นว่าไงได้ยัง
อ๋อ
<chuckles> อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมาอีก
อ่ะ เราอยากเห็นผลงานที่เราเพาะเห็ดเนาะเห็ดละโงกนะคะอีกสองปีนะเราก็จะเจอเห็ดตัวนี้นะฮะ นี่นะ เราจะได้กรี๊ดกันอีกแล้วครับพี่น้องถ้ามันขึ้นมานะพอเราใส่เชื้อไปแล้ว ป้าไทยบ้านแอบดูเห็ดใคร ป้าไทยบ้านแอบดูเห็ดใครคะ
ไม่รู้เห็ดใคร
<chuckles> อืม อ่ะนะก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ
นี่วันนี้เห็นหน้าผัวทั้งวันเหมือนเห็น
อืม
เก็บขึ้นด้วยนะเดี๋ยวไอ้แปรเก็บ
เอาสีเขียวมาให้กินแล้ว เอาสีเขียวมาให้กินแล้ว
ไอ้แปรเก็บขึ้นอิ่มหนูก็เอาใส่
ให้กระป๋องให้ ค่ะ
ป้าก็ว่า
ช่วยกัน
ถ้าล้างมันดีมันก็คือสะอาด
อืมเออเอาเราเอานิดนึง
โอเค
เราก็ไปส่งให้อื่นที่คลิปคลิปที่สิบแล้วนี่
โอเค
เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ปิดจบ
ปิดงานไม่ได้
อืมเดี๋ยวเรา
เราป้าไปปิ้งเห็ดไง
อืมอ่ะคลิปนี้ก็ จบ หอมทั่วทุ่ง อ่ะ มินน้อยไปทำอะไรเนาะ
จริงเลย
มีอะไรมินน้อยมีอะไรลูก
เขาบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวมีงูนะ
อ๋อ ไปบอกเดี๋ยวมีงูนะ
เออเขาบอกว่าเบ๊เดี๋ยวมีงูนะออกมา
โอ้ รีบวิ่งมาบอกเบ๊ะเดี๋ยวมีงู ลงช่างนะ ตัดหญ้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ นั่นไง ลุงช่างทำอะไรลูก ลุงช่างทำอะไร <laughs> กรีดใหญ่เลยกรีดใหญ่เลย โอ้ สุดยอดเลยว้า พี่น้อยวิ่งหนี โอ้เจอลุงช่างแกล้ง เออ โอ้ แบบนี้ตัดง่ายเลย แบบนี้ตัดง่ายเลยครับพี่น้อง เออ ตัดง่ายเลยลูกเห็นไหมเนี่ย เรียบสวยเลย เรียบสวยเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดี